Was like a loaded gun. You shot me down like everyone. 'Cause everyone's replaceable and you're just so incapable of getting past skin deep. Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the
โอเคผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ WarZ เซิร์ฟโยกังนะครับถ้าอ่านออกเสียงผิดหรือว่าอ่านผิดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคมาก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเป็นแนวเซิร์ฟเวอร์ของ WarZ Afterlife นะครับเป็นแนวนะเป็นแนว เป็นแนว Afterlife นะครับนี่เลยเปิดประเดิมไปก่อนเลย กิจกรรมหรือโปรโมชั่นต่างๆนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับอ่ะก็แชร์ห้ากลุ่มรับไปเลยนะครับผมกล่องนะครับก็ตามรูปภาพเนาะได้เป็นชื่อสีด้วยแล้วก็เป็น จี ซี ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมแชร์กลุ่มกันด้วยนะครับ ต่อไปเป็น on เวลานะครับผมนี่เซิร์ฟโยกังนะถูกแล้วถูกแล้วก็ on on ตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงจนถึงกี่ชั่วโมงวะ ก็ on ไปเถอะก็แล้วแต่ท่านน่ะก็รับของตามนี้เลยนะครับผมนี่นะก็ เริ่มจากหนึ่งชั่วโมงก็รับสามเซต จี ซี ห้าร้อยแล้วก็บอลเขียวสิบนะครับผมระเบิดบอสสิบลูกจนถึงอันนี้ กี่ชั่วโมงไม่รู้ก็นั่นแหละดูแล้วกันโอเคต่อไป โปรโมชั่นอ่ะพลาดไม่ได้เลยก็คือนี่เรื่องโปรโมชั่นก็กล่องนี้นะครับผมกล่องเหลือง เติมห้าสิบบาทก็รับเป็น จี ซี ห้าร้อยบอลเขียวห้าสิบกล่องสุ่มเซต หนึ่ง เค ถึง สิบ เค นะครับผมสิบกล่อง ต่อไปเป็นโปรพันนะครับก็ มีตั้งแต่ จี ซี หนึ่งหมื่น บอลเขียว หนึ่งพัน โรบอทเหรอ ยี่สิบเซตสไนเก้าสิบ เก้ากระบอกสไนหนึ่งร้อยห้าสิบ สิบสองมีดสิบสองเซต สิบ เค สิงโตสามกล่องสุ่มเซต สองร้อยยี่สิบกล่องเปิดกระจายอ่ะเฮียแล้วมันมีกล่องอันนี้ด้วยกล่องเซต สอง เค ถึง สิบ เค การันตี สอง เค ยี่สิบห้ากล่องกล่องสุ่มเซต สอง เค ถึง สามสิบ เค เออการันตี สอง เค ยี่สิบกล่อง กรอบหลังชื่อสามสิบชื่อสี่ห้าสิบชื่อไทยห้าสิบตัวละครคาเนกิวิ่งมาสิบสองตัวละคร ฮิโรกิเหรอ วิ่งมายี่สิบ โอเคก็เล่นเป็นตัวละครนี้เป็นตัวละครห้าร้อยเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมนี่ต่อไปก็ อะไรวะ ของฟาร์มบอสก็มีตั้งแต่ตามนี้เลย แล้วก็มีกงมีกล่องนู่นนี่นั่นก็อย่าลืมไปฟาร์มกันได้นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันมีเป่าตังค์ด้วยเหรอ เฮ้ยหน้าฟาร์มหน้าฟาร์มใครที่แบบเวลาเยอะๆก็มาฟาร์มได้นะครับผมเซิร์ฟโยกังนะครับส่วนตัวละครเช่าก็ความสามารถวิ่งสิบสองนะครับผม ความสามารถวิ่งสิบสองส่วนตัวละครเช่าสิบบาทก็วิ่งสิบห้านะครับห้าบาทสิบสองชั่วโมงสิบบาทยี่สิบสี่ชั่วโมงส่วนตัวละครเช่าสิบบาทก็สิบบาทสิบสองชั่วโมงแล้วก็สิบห้าบาทยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับมา ต่อไปก็พูดถึงเรื่อง ของในเว็บเลย ในเว็บก็จะมีเป็นประมาณนี้เราล็อกอินเข้ามาเสร็จปุ๊บหาโปรโมชั่นก่อนเราจะเติมโปรพันกันนะครับวันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โปรโมชั่นอยู่ไหนเนาะนี่เอา
เห็น
เติมกดอ่านต่อแล้ววะ อันนี้อ่านโปรโมชั่นหน่อยกูเติมโปรโมชั่นไม่เป็นว่ะนี่ไงโปรโมชั่น โปรโมชั่นโปรโมชั่น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ค้าง
อะไรวะ ชิบหายละเรามี point อยู่ตอนเนี้ยเราจะซื้อโปรโมชั่นยังไงวะ ไม่เล่น WarZ นานจัดอ่ะขอโทษนะครับทุกคน อันนี้โปรเก่า โปรเก่าหรือโปรใหม่วะ
ค้างอ่ะ
เฮ้ย
อืม
อันไหนอ่ะเช่าไม่เป็นอ่ะ
เห็นแต่กระตุก
จบละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหน้าแรกดาวน์โหลดเติมเงินร้านค้าเออกดไปที่ร้านค้าโอเค โอเคโอเคร้านค้านี่โปรพันโปรพันก็คือซื้อปุ๊บปั๊บปุ๊บโอเคเรียบร้อยต่อไป ก็จะมีเป็น จี ซี ซื้อของ ดอลลาร์ตืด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 ก็ตามนี้นะครับผมเช่าตัวละครตัวละครก็อย่าลืมมาเช่ากันได้นะครับต่อไปไหนวะ ที่มันจะมีเป็นเติมโค้ดอยู่ไหนเนาะ เติมพาร์ทอันนี้ไม่เกี่ยว นี่รหัสลับของขวัญนะครับผมอ่ะใครที่ตามมาเล่นนะครับก็อย่าลืมใส่โค้ดของผมด้วยนะครับทุกคนก็จะรับเป็นไอเทมตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไปให้ใต้ล่างคลิปนะครับผมเอ้า ไม่พบโค้ดนี้ในระบบเดี๋ยวผมให้แอดมินแก้ให้นะครับ ไม่น่ามีไม่น่าขึ้นโอเคไม่น่าพบก็จะเป็นโค้ดนี้แหละก็กรอกโค้ดผมปุ๊บมันก็จะมีของแต่ตอนนี้คือแอดมินโค้ดมันผิด ต้องให้เขาจัดการอีกทีนึง เฮ้ยเรามีคาเนกิว่ะอ๋อลืมไปลืมไป เพิ่งเช่าเพิ่งเช่า เพิ่งเช่าเพิ่งเช่า แล้วเวลาเนี้ยคน on อย่างเยอะสตรีมเมอร์อย่างเยอะดูดิโอ้โห safe zone แนว after แล้วไม่เล่นนานด้วย กูจะไหวไหมเนี่ย อันดับแรกก็คือเปิดกล่องก่อนเลยหากล่อง หาของในกล่อง
มีตัวน้ำมาแล้ว
โลตัสโลตัสมันล็อกเกมเลย
วิ
มีตัวน้ำมาแล้ว
เปลี่ยนตัวละครก่อนแล้วก็จัดของ คาเนกิเหรอ มันเล่นตัวไหนล่ะเล่นคาเนกิตัวนี้เหรอ เออคาเนกิตัวนี้แหละ แต่มันไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่เหรอวะ มันต้องเป็นตัวนี้อ่ะ แต่มันไม่มีว่ะ มันออกเป็นตัวจีนอสแทนเหรอ ตัวละครมันไม่ตรงเหรอ คาเนกิเป็นตัวเช่าด้วย หรือเป็นอีกตัวหนึ่งวะ สับสนนิดนึง เราเติมโปรพันถูกปะเนี่ย อ๋อ นี่ไง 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 เคเคเค วิ่งทันด้วยวะ โอ้ตัวเราวิ่งไวกว่าว่ะ เออ ตัวเราวิ่งไวกว่า กอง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 เราเปิดแค่อันนี้พอ เริ่มจากเอ้ยกระเป๋ากระเป๋า เริ่มจากกล่องนี้ก่อนเลย กล่องฮาโลวีนก่อน ก็คือการันตี สองเค เอาง่ายๆ โหมาละ มันเล่นกับปืนนี้เหรอ damage เท่าไหร่อันนี้ปืน สองเค นี่ปืนเท่าไหร่อะ ชิบหายละนั่นคือเซตอะไรบ้างวะเนี่ย ก็ดูเอาแล้วกันเกลือไม่เกลือ ผมไม่รู้ว่าเปิดอย่างเดียว อันนี้ สองเค ถึง สามสิบเค เลยเหรอ สามสิบเค เฮ้ย มันเกลือจังวะ เหมือนมีคนตีเรามาวะ สองเค เล่นปืนอะไรอ่ะ อันนี้ สองเค ใหม่ เรายังเรายังไม่ได้วอร์มเลยไง โหย เค ขอจะปรับปรับภาพต่ำก่อนแสบตาว่ะ สับสนนิดนึงเรื่องเซตว่ะ โอเค แต่ภาพมันก็แสบตาเหมือนเดิมขึ้นได้ไหม เฮ้ยยิงไม่โดน เคเคเคมาดิมาดิมาดิ อุ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่งวิ่งจุกไม่ได้แป๊บนึงนึง เดี๋ยวก่อน สองเคกูยังไม่ลั่นเลย แล้วยาแม่งคูดาวอย่างนานด้วยประเด็นนะชิบหายละ เออตัวจีนอนนี่แหละ เก้าหก อันนี้ก็สองเค เค เฮ้ยไอตัวนี้ดีกว่าดูดของไว้ด้วย ตัวจีนอตตัวจีนอตขอไม่ขอไม่ เฮ้ยตั้งโน้ไม่ได้ โอ้โห เฮ้ย นี่แน่ อย่าทำผมเลยพี่อย่าทำผมเลยพี่ มาดูมันไล่ดิเกิน นี่แน่ เฮ้ย โอ้โห มันเล่นจุกยังไงวะมันจุกไม่ได้อ่ะ เมื่อกี้ใส่แค่ไปสองตัวเอง ต้องตีวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย กระโดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้ตัวละครเราวิ่งช้า หัวสองเองนะ เฮ้ยกูโดนไหลจัด ซาบอทซาบอท ซาบอททำเกมขอร้อง นี่แหละเราจะไม่แตกอีกต่อไป นี่แน่ โห มาดีมาดีนักหล่อยนักหล่อยแล้วเป็นนักหล่อยแล้วกันนะคลิปนี้ แล้วผมไม่ได้โปรโมทเซิร์ฟนานมากหลายเดือนเลยอะ ฝีมือตกก็ขอโทษด้วยนะครับผม เอานัวพอเอานัวพอเอานัวแค่ตัวเองพอ มาดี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  แล้วตีเราอย่างเยอะด้วยมาดีมาดี เพื่อนเราเหรอ โอ้ยนี่แน่ ฝั่งนี้ขึ้นยากนะเพราะว่าตัวละครมันวิ่งช้าโอเคโอเค ทดไว้ในใจทดไว้ในใจ โอ้โห หลอยอย่างเดียวมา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  เพื่อนเหรออันนี้ แล้วเส้นไหนคือเส้นไหนผมยังไม่รู้เรื่องเลยแต่แม่งยิงแรงมากอ่ะ โอ้โหแล้วดูเพื่อนผมดิ นี่เล่นเซตใหญ่เงี้ยไม่กล้าวิ่งไปเลยเนี่ย มาเลยมาเลยพอเล่นเซตใหญ่แล้วแม่งเล่นง่ายวะ ไม่น่าเกี่ยวนั้นน่าจะเล่นง่ายเพราะว่าเรามีเพื่อนไง โหเราไปวิ่งตรงนั้นน่ะ วิ่งหนีไม่รอดเลย ของฟรีสปอร์ต นี่แน่ของใครเป็นของใครบ้างไม่รู้อะ หมดตึกนะหมดตึก ใครสะบัดคมๆนี่แบบว่าโอ้โหบอกเลยว่าก๊อตเลยอะเซิร์ฟเนี้ยโยกังอะ โอ้โห พอเราเล่นเซตนี้ปุ๊บแม่งประหยัดเซต สองเค ได้เยอะจัดเลย <laughs> เอ้ยกระโดดตกกระโดดตก ไหน ไหนลองพกเอ้ยทำไมมันดูดของไหมนี่วะ นี่ลองพกมีดเล่นได้ เฮ้ย ยิงไม่โดนยิงไม่โดน โอ้ย หมื่นหมื่นหมื่น ตีเราแม่งคุ้มตึกเว้ย เล่นเพลินไม่ได้เดี๋ยวเอ้ยใครอะ เพื่อนเหรอ เฮ้ย เพื่อนแม่งเอาหมื่นมาเล่นว่ะของจริงของจริงอันนี้ ก๊อตเลยก๊อตเลย แล้วคนเล่นเยอะจัดตาลายหมดแล้วเนี่ย ซื้อของขายของกระจายช็อปกระจายราคาตลาดแตกทีเนี้ยคนออนเยอะ โหพอมีตี้แล้วแม่งแบบภาพเปลี่ยนเลยว่ะ กะกะตอนแรกจะมาจุกไง เราจะมาจุกในเซิร์ฟไง ชั้นแรกเหรอ ตีเราแม่งเหมือนฝูงมดเลยว่ะ <laughs> เยอะจัด เอ้ย โห เฮ้ยสองสองเคเพื่อนเรานี่มา ไม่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 ทำไมทำไม ใส่เซตนี้คือจบเลย ไม่แตกไม่ตายเลยอะ <laughs> ไปนัวตึกนู้นไปนัวตึกนู้นมันหนีเรามันหนีเรา กูมาแล้วกูมาแล้วมึงมาเลย เฮ้ยข้างบนหัวมีคน มันมีของเนี่ยมันไม่ยอมมาชนเราอะ โห เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันไม่ยอมมาชนเราเมื่อกี้ เกือบได้ล่าหมื่นละ หมื่นป่าโซนหมื่นป่าโซนเว้ย ชั้นแรกว่ะ เราไม่น่าห้าวเลย เราเอาไอ้นี่ใหม่ไปแตกอะสองพันใหม่แม่งเอ้ย เราขอดูก่อนความถึกเท่าไหร่วะอันนี้เก้าเจ็ดที่เราเล่นอันนี้เก้าห้า เก้าสี่ โอ้โห แตกกระจายแตกกระจาย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน เล่นนานไม่ได้เดี๋ยวติดลมว่ะ เกรงใจเด็กคนเดียวเซิร์ฟไงเอ้าแม่งหลุดเลย โอเคผมก็ใครที่อยากเล่นเซิร์ฟโยกังนะครับลิงก์โหลดลิงก์กลุ่มใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โค้ดไว้ให้นะครับผมใต้ล่างคลิปนะครับอย่าลืมใส่กันด้วยนะครับก็ น่าจะได้เป็นของอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเดี๋ยวผมติดต่อแอดมินให้นะก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า